เยสและซิตี้ซิกใส่ชุดแก๊งเยส ซิตี้ซิกใส่ชุดแก๊งเยสทำอะไรวะ
หรือมาแต่งเราพาไปไหนละ
มาเลยไปเลยไปเลยไปเลยแรงเราเอาตัวแรงเราไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อ
เจ้าของมันเอาไปแล้วเปล่า
ไอโชว์อะ
ซิตี้ซิกเยส เชื่ออะไรของพวกมึงเนี่ย
กิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกี่ลูก
ไม่รู้อ่ะ
สองลูก
อ้าว
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง และอันนี้ล่ะมีกระดิ่งกี่ลูก
อันนี้ให้เดาเหรอ
ไม่ใช่ให้เดาครับมันเป็นเกมไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่ก็เคยเล่นแต่ว่าไม่เข้าใจ
เก้าลูก กุ้งกิ้ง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  มีกี่ลูก สามลูก โอ้โหคุณน่ะ
ทำไมไม่เข้าใจอ่ะคือไม่เข้าใจทฤษฎีของเกมเนี้ย
โอ้ไม่บอกหรอกถ้าบอกเราเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
ฮะ
แล้ว แอมแปร์จะไปทำอะไรต่อ
ไป ขายยาครับ
ไปขายกับใครคะ
ไปกับ ซิกซิก
ใครก็หวั่นใจ
สิทธิ์อะไรนะสิทธัตถะเหรอ ขอโทษที โทษทีหรือว่าสิทธิ์ไทยสิทธิ์เราชนะเหรอ
ขอเข้าร่วมโครงการด้วย
โทษทีฮะ ขายผู้ชายเหรอ
ค่ะ
แฟนเหรอ
ค่ะ
ว้า แฟนอยู่แถวนี้ไหม แบบมีผัวแล้วเหรอ
ฮะ อ๋อแค่แฟนครับแค่แฟน
อ๋อมีผัวไม่มีผลนะ
ฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกอะผมจะจีบคุณไม่ได้จีบแฟนคุณซะหน่อยคุณแอมแปร์
อีกแล้วเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นขอให้สนุกขอให้โชคดีกับคนคนนี้ ผมสัญญาผมจะ move on นะ
เดี๋ยวเอาอะไรมา move on เลย
สู้ๆครับ
มีผัวไม่มีผลนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ทักทายเพื่อนๆก่อนละกันโอเคไหม
โอเคค่ะ
ครับผม
โอเคครับพี่เจ้าโอเคครับ มีผัวไม่มีผลนะ
อีกแล้วเหรอ
ฮะเอาไม่ตามเขาพูดไงผมเลยพูดตามไม่เฉยไม่มีอะไรหรอก
ดูไหน
ไอ้ของจริงเลยสัส
ทำไมกอดไม่ได้เหรอ
จีบเองมูฟเอง
กอดไม่ได้เหรอ
มูฟเอง
กอดทักทายแบบเด็กอเมริกาไงอเมริกันแก๊งสเตอร์อะไรเงี้ย
อยากได้กระสุนจากน้องบ๊อบจัง
มีเลยพี่คิดตันหมดอะ
เต้าอ่ะพี่ซิ่งมีใครมีกระสุนขายไหมฮะ
ไม่มีเลยครับปืนยังไม่มีเลยครับ
คือบอกว่าป่ะผมเหลือ
พี่โนครับสวัสดีครับ
อะไรนะครับ
เสร็จเลย
สวัสดีครับ
ฮะ
ผมกินมาม่าที่พี่โนให้แล้วนะ
ตันอยู่60
อร่อยมากพี่โนต้มเส้นกำลังดี3 นาที
ให้เขาไปสัก30ก็ได้คิดตัน
อะไรอะกระเป๋าอะไรอะเราอะ
กระเป๋า933ครับพี่โน
อยู่ตัวไหน
พี่เอาตู้ในอะสุดดีจีอะ
เอาไว้กิน
ขอบคุณครับพี่โน
ครับครับ
ครับ
ครับ
ขับหนีใช่ปะไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเหรอว่าดับเบิลเฮดไอ้เหี้ย
5 ทุ่มพี่5 ทุ่มพี่ตี
ไปแล้วไปแล้ว
ก็เลือดมันร้อนอ่ะทำไมอ่ะไอ้เหี้ยโชค
ยอมเดี๋ยวพี่
เลือดมันร้อนอ่ะไม่ได้หลังเรื่องเงี้ย มึงนี่แบบนี้ใช่ป่ะมึงไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ฟินเลขอะไรอ่ะ
เดือดร้อนจริงพี่
จะห้ามพี่น้องอ่ะเฮ้ยมิน
285ใช่ไหม
ฮัลโหล
เข้าไปข้างในก่อนแป๊บนึงนะ
เราโดนใบได้ไง
นั่งงงอยู่ด้วย
ใช่เหรอ เราทำอีท่าไหนไปโดน
หนูยังไม่รู้โดนว่าหนูโดนได้ไง
ใช่เหรอ
เป็นไรลูก
หนูไม่รู้อ่ะ
ตัวครับตัวครับ
มินโดนเหรอ
ใช่
ไม่รู้เลยเขาบอก
ส้มอ่ะเยส้มการ์ดอ่ะ
ข้อหาอะไรอ่ะ
stream snipe ปะ
โอเค
ใช่เขาบอกว่ามันนานแล้วแต่เขามาอันนั้นน่ะ เขาบอกว่าเขาเก็บงานแต่เขาบอกมันนานแล้วเดี๋ยวเขาเก็บงาน
อ๋อเขางานแล้ว
เก็บงานเหรอ
เก็บงานด้วยเหรอวะ
เก็บงานเฉย
มีด้วยเหรอวะเก็บงาน
แบบไล่เก็บงานที่หลังอะพี่
ไม่โอ่งเหรอ
ทำไมล่ะครับเจแฟง
เอ้ยหล่อจัดหล่อจัด ว่าไงคุณพอ
เสียงไอ้บ๊อบหรอ
ทองหล่อเขาไม่ใช่สลัน
ว่าไงครับคุณผักชี
หน้าผมเหมือนพระเอกละครช่อง7หรือไง
ใช่อะดิ
อะไรนะผมไม่รู้
เปลี่ยนใหม่ทำไม
ไม่ต้องกรีดผมไม่ได้กรีดขนาด
อะไรนะ
คุณอาดูหรือเปล่า
คุณลุง
ตอนนี้ไม่ได้ยินเลยเฮียพอสแม่งดังชิบหายเลยตรงนี้
ทำไมวะมึงแอคอะไรไว้หมา
อะไรนะ
ซูอาดูไหมว่าหนูเป็นชนะไทย
ไม่รู้อายไม่รู้
ตัวเองเลยว่าหนูเป็น
ใช่หรอ
ใช่นะ
เขาน่าจะเก็บงานจริงอ่ะเราไม่รู้เรื่องอ่ะเราลืมแล้วมั้ง จากที่หู
หนูไปที่ไวๆหนูฟ้าหนูจะไปชนะไทยอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิแต่ไม่เป็นไรไปส้มเอง
โดนหลักฐานอยู่นะ เขาบอกเขามีหลักฐานอยู่
หรอ
ว่า เขานอกบ้าน
อะไรนะ
ไทนี่บอกว่าอยู่นอกบ้านจะส่งให้ไม่ได้
อ๋อโอเค
ไม่กล้าทำเลยดีนี่
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทำไปเถอะ
กลัวดี
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวอาพาไป ขึ้นเกาะท้องฟ้าเดี๋ยวอุ้มขึ้นไปโดนใบคู่ อาจะได้เป็นสีส้มแล้วก็เองจะได้เป็นใบแดง
ไม่เอา หนูดำไม่อยากจะไปแต่ไม่มีคำด้อมดอ
อะไรนะไม่มีอะไรนะ
ไม่มีคำด้อมดอ
อะไรคือคำด้ำดอ
คำด้อมดอ
ฮะ คำล่ำลาอ๋อไปแบบมีคำล่ำลา อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะอยากเล่นนะอยากเล่นอ่ะเชิญเล่นเฉยๆ แล้วเราจะไปทำอะไรต่อเนี่ย
หนูจะไปฟาร์มไปตี
ฟาร์มอะไรนะ
ไปตี
ตี
เดดาหิมะ
อ๋อ snowman เออก็บอกเป็น snowman
แล้วเดี๋ยวมาแป๊บ
ไปตีล่ำลาอีกแล้วอ๋อไม่ใช่
ให้ป๊าป๊า
อ๋อเหรอโอ้โหอีกแล้วเหรอ เธอไปอีกแล้วเหรอ
วัวเนี่ย
ฮะ
หนูตัวดูเขาอยู่ไหนไม่รู้หนูบางทีเขาเดินหายไป
เนี่ยหัวเขียวๆน่ะยืนอยู่นั่นน่ะ
ไม่ใช่ป๊า ลุง
ลุงไหน
ลุงนั่นเด็ก
ลุงนั่นแหละลุงผมแดงเหรอ ขาว
อะฮะ
อ๋อ
ฮะลุงไหน อ๋อลุงหัวขาว
ใช่ นั่นแหละไม่ยงไม่มานี่ยังไม่เห็นเลย ยังไม่มา
เขามากับอาตีมาแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อโอเคโอเคเอ้ยเขายิงแล้วกัน
ไม่ก็ได้พัก
เฮ้ยผมขอ
แล้วเขามาหลุดอะไรอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาทำไมเขา
ตอมอนี่หรือเปล่า
วิ่งแล้วพี่โดนพี่ยิงไงแล้วเขาก็เหมือนมอบมั้ง
อ๋อแล้วทำไมเขามาอยู่นี่ได้อะ
ไม่รู้เหมือนกันหลุดมาคนเดียวเลย
ว่าไม่มีอาวุธเลยตอนนี้
มีรถข้างล่างมีคันนึง
ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน
ไปนะ เราไปต่อครับเราไปต่อนะเบิร์ดเราหน่วยล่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 า
หน่วยล่าหน่วยล่าหน่วยล่าข้าราชการไหนนานไม่ออกทีสัตว์
เออไม่บอกแล้วสิเออขี้เกียจอ่ะขี้เกียจหอ หยอกพี่หยอกพี่มันไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธ
เอา ของซ่อมแป๊บนึงได้ป่ะเฮียมีอยู่เกือบ3,000 กล่องอ่ะแป๊บนึง
เอาของซ่อมมาครับของซ่อมอ่ะ
มันรวยคนมันลิชอ่ะ
ลิจาดลิจาด
เดี๋ยวนี้พี่ติดขิงอะไรมาวะพี่หายไปเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนี้แบบว่าโซเล่นเวรวยแล้วนะรวย
ไม่ได้เข้ามา3-4 วันนะก็แบบเอาขอสุดซะหน่อย
โอ้โห ติดขิงไม่พักเลย
คนรวยแล้วเริ่มไม่เอาทรงใครละ
ตัวเปล่าครับตัวเปล่าครับไม่ได้มาสืบครับผม
มันเอาคันเนี้ยมาเสือครับเราก็โดนตีตายไป
ครับ
คันเนี้ยเหรอ
กระตุกมากเลยว่ะเฮียอยากไปบ้านใหม่เลยว่ะไปกูไปอยู่บ้านใหม่มา3 วัน ทีมเครื่องเร็วยังแรงกว่า2เครื่องที่
แล้วพวกมึงทำอะไรเนี่ย
พี่บ๊อบถ้าลาต้องลาที่ไหนพี่บ๊อบ
ลาที่ไหนลาอยู่ที่ฟาร์มไง
9 70อ่ะ
ใช่พรุ่งนี้ผมไม่อยู่
80อ่ะ
ได้บอกไอ้
เครื่องที่บ้าน
ชิบะก็ได้
เครื่องใหม่ที่
ไอหมีบอกให้ไอหมีอ่ะ
ที่ทำใหม่72ยังไม่ได้มาเล่น
โอเค
วางไว้เฉยกลัวมาเล่นแล้วแบบ มันจะแบบแรงเกินประเทศอะดิ
ไอ้นี่ของใครอ่ะ รถคันนี้ของใครอ่ะ
เหนื่อยนะเบิร์ด
ที่ขับครับ
ไอ้ซิกซิกใช่รถมึงป่ะ
ใช่ใช่นะใช่ลุงมันมีสองคันลุงมันมีสองคัน
มาดูดิใช่ของพวกมึงป่ะ
ขอพองซิกซิก
ป้าย ODG ครับ DG หรือเปล่า
DG
DG หรือเปล่า
อ้าวไอ้สัตว์ DG เหรอ
ทำไมพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยมันเอารถมึงมา เหมือนจะเอามาให้กูจูนอ่ะ
ใช่รถพี่หรือเปล่าพี่บ๊อบพี่
ใช่ใช่ใช่
มันขับมาดิเมื่อกี้
มันขับเอามาให้กูจูนอ่ะ
มันเฮดเหรอ
ดับเบิลเฮดขับมาปะเนี่ยพี่
ใช่
เออตั้งใจเลยตั้งใจเลยนะ
โอเคโอเค
เคลียร์เองแล้วกันพวกมึงอ่ะ
ไปเคลียร์เองนะ ไม่เกี่ยวนะไปเคลียร์เองนะ
ได้ เดี๋ยวติดคิวอยู่ติดคิวอยู่เดี๋ยวค่อยไปลงแม่งที่หลังไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอย่างเหลี่ยมไอ้สัส
เบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มึงก็ไม่มา
เกือบละ
ถึงลุงมามึงก็ไม่มามึง
บายบ๊อบ
เออ
เวลาลุงไม่มามึงไม่มา
มึงอ่ะมึงไงเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเหี้ย
มึงไอ้เหี้ยมึง
ไอ้บ๊อบมึงโดนแล้วไอ้บ๊อบมึงโดนเหลี่ยมแล้วไอ้เหี้ย มันจะเอารถมึงมาให้ไอ้จูนเลยอ่ะ มึงคิดดูแล้วกันพี่อ่ะบ๊อบ
พี่บอยด้านหลังมา
ครับ ได้พี่
พี่บ๊อบครับพี่ ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยครับพี่
ตัวนี้เลย
รีบไปเอาคืนแล้ว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคอยคิดที่หลังยิ่งทำเยอะกูยิ่งลงเยอะ
ระเบิดนั่นโคตรผิวเลยว่ะ
อะไรนะ
ธรรมดา
ว่าไงชอบ
พี่ได้ยินผมปะ
ได้ยินได้ยิน
พี่บ๊อบใส่ซาดิสอีกแล้ว
ไม่ต้องโดนก็ผิวอยู่แล้วปกติอ่ะมันแบบ
ดูดิแต่ตัวนี้โคตรน่ารักอ่ะ
มาเล่นแบบ
ขอบคุณที่ชมครับพี่
คนเล่น4 ปีอ่ะ
ได้พี่
เปิดเหรอใช่ปะ
เดี๋ยวกูให้มึงสักครึ่งชั่วโมง
มันเลยยาวเลยนะ
ไม่เดี๋ยวค่อยเคลียร์พี่จะจบให้เคลียร์ก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยเอาไปลงแม่งที่หลังเอาแบบคิดทีเดียวเลย
ไอ้ไปถามมันก่อนดิไปมึงลองขับรถไปถามมันก่อนดิไป
ได้พี่ได้ได้ได้ ไอตัวขับมานี่ไม่ใช่หรอ ฮัลโหลผมขอพูดดิ
อ๋อนี่โดนอุ้มอยู่นี่เหรอ
ฮัลโหล
เอาให้บ๊อบไปเอาให้บ๊อบไป
พูดได้แล้วครับ
มีอะไรบ้างอ่ะใครปล้นได้อ่ะ
ตัวเปล่าเห็นบอกว่าตัวเปล่าผมไปขับไปหน้าบ้าน
เอาโทรศัพท์มายัง
ไม่รู้อ่ะน่าจะเอามาแล้วแหละ
มึงขโมยโทรศัพท์มายัง
ไอ้มาริตีตายอ่ะ
ไม่รู้ใครตีครับ
แล้วมึงเอาโทรศัพท์มันมายัง
ขอพูดมาดิ
พี่
ทำไมมึงเอารถกูมาได้อะ
อะไรพี่
มึงเอารถกูมาได้ไงเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้มาเมื่อกี้ผมตามบอลเพิ่งเข้ามา
แล้วใครขับมาคันเนี้ย
ไม่รู้พี่ผมตายอยู่ พี่บ๊อบแสบตาไหมพี่แสบตาปะ
นิดหน่อย มันขับมาหาเลยป่ะรถคันเนี้ย
มันขับแล้วมันก็วิ่งเข้ามามันจอดไว้ข้างๆครับใช่ครับ
จอดไว้ข้าง
จอดไว้ข้างๆใช่ครับ
ๆอ๋อ ก็แปลว่ามึงเอามาดิมึงโกหกกูอีกเหรอ
ใช่ผมขับไอเอ็กมา
อะไรนะ
ผมขับไอเอ็กมาพี่
ไม่มี RX ตรงนั้น
ไม่รถมันบั๊กหายไปไหนไม่รู้พี่
อ่า
เฮ้ยอย่าฟอร์มดิ
บักหายไปไหนไม่รู้ด้วย
อยู่ในบ้านอีกเยอะปะ เล่นเหมือนเดิมนะเล่นเหมือนเมื่อวานเจอคนลงมาก็ออกไปก่อน
ให้ผมป่วนให้นะครับ
ต้องตามเกมล่อไปเรื่อย
มึงโกหกโกหกแล้วโกหกอีกโกหกอีกโอเค RX มึงอะ
มีคนพลาดหรือเปล่า RX อะบั๊กให้
มันบอกว่ามันบอกว่าเพิ่งตมเข้ามาแล้วไอ้มโหฬารมันก็บอกว่า ขับรถเข้ามาคือคันนี้
พี่ตรงนั้นอะผม
แล้วมันตอนแรกมันให้มันพูดบอกว่าเพิ่งตม แล้วสุดท้ายพอมันพูดกับคำมันบอกว่าเพิ่งขับรถเข้ามา รถจอดไว้ข้างๆ RX แต่ RX ไม่มี
เอาไป
บั๊กให้มันบอก
อ่ะไอ้เหี้ยขังยาวๆอะ
มันจะแถไม่รอดอ่ะ
เนี่ยมึงลองเข้าไปขบพวกมันเล่นเด้บ๊อบลองเข้าไปขบพวกมันเล่นเด้
ขมอะไร
เข้าไปเด้เนี่ยลองเข้าไปเด้
20 คน
รถมึงมาลองเด้มึงลองเด้ลองเข้าไปขบมันเด้
อ่า
กรีดเลยนะ
อุ้มอ่ะในศพอ่ะ
มึงรู้ใช่ไหมมึงแก๊งมึงอ่ะขโมยรถกูไปให้ลุงจูนอ่ะมึงรู้ปะเนี่ย
ใครพี่
เนี่ยคาตีกูอยู่เนี่ย
ใครวะพี่
ขโมยรถแก๊งพี่ไปให้ลุงจูนอ่ะ
เนี่ยคาตีกูอยู่เนี่ยใส่ชุดดุมประเทศเนี่ย
มันคือใครอะพี่
คือใครอ่ะ
ให้พูดเดี๋ยวอ่ะ
โปเต้เปล่า
ลงไปทำไมเรา
เฮ้ยขึ้นไปดิเฮ้ยมึงลงมาทำไมโง่เอ้ย
อ่ะมึงฟังดูใครพูด
ครับ
ใครอะ
ใครอ่ะใครอ่ะพูดดิ
โปเต้พี่โปเต้
เออแล้วมึงไปขโมยรถเขาให้ลุงจูนเหรอ
ผมไม่ได้ขโมยผมไอ้นี่ตอนแรกผมขับอาเล็กมาแล้วผมก็ตอมอไปแล้วรถก็หายพอตอมอเข้ามา
อืม
แล้วคือลุงเขาก็จูนเนี้ยเหรอ
อืม
ตอนนั้นลุงดีตีกับDGอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ตี เมื่อกี้เลยเหตุการณ์เมื่อกี้นี้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาคิดที่บัญชีที่หลังอะมึงทำที่อะไรวะ
จูนแล้วเหรอฮะ อ๋อบัญชีที่หลังอะไรอีกแล้ววะ
แล้วระบบไอ้บ๊อบมันระบบไอ้บ๊อบมันเล่นชัวร์
ผมบอกว่า <laughs> บัญชีที่หลังอีกแล้วเหรอเอ้าอะไรวะ งอมแล้วมันงอมแล้วมันงอมแล้ว มันงอมแล้ว
กรีด
งอมแล้วพี่งอมแล้ว
ต้องแคร์ไหมเนี่ยมันงอมอ่ะ
ก็ไม่ต้องแคร์เลยพี่ไม่แคร์อยู่แล้ว ระเบิดรถไม่ให้ใครใช้ไง
ออกกันหน้าโดนหลอก
เฮ้ยอะไรวะหน้า
เวลา
ตายเลยเนี่ย
ตาย
ตายจริง
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
ไอ้เหี้ยแล้วตายจริงด้วย
พอแล้ว
ตายนะ
พอแล้วผิดทำไมอ่ะ
ตายนะ
ระเบิดระเบิด
ตาย
จะแลบ
นะครับ
เลขวอลไม่เกิน5,000ได้ไหม
เออหมื่นแม่งเวอร์จัด
พวกผมก็ไม่ใช้เกิน5,000เลยเอ้ย
ไม่คุยกันเลยแบบโอ้โห10,000มันไม่ได้เล่นไง
เพิ่งแคสแล้วบินเข้ามา
โทษทีพี่เลขอะไรพี่เลข
ออกปะ
ออกจาก
1281
ระยะเฉยๆครับ
ระยะไหนอ่ะ
ก็
พี่ปั๊มยาเพนเขียวหนึ่ง
ก็คือในบริเวณแถวพื้นที่บ้านเขาครับ
อันนี้บ้านเขาปะตรงที่ผมอยู่อ่ะ
ก็ไม่ใช่แต่คือว่าในสายตาเจ้าหน้าที่นะครับ
จุดกลางเต็นท์จุดกลางเต็นท์
มันก็ยังเป็นว่าจุดสุ่มเสี่ยงอยู่ครับ
อ้าวแล้วผมจะไปที่ไหนได้อ่ะ